แอบพากย์ มังงะ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 132 ถูกเพง ถึงขนาดสั่งให้ฉันพยายามทุกวิถีทางเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้ด้วย แล้วเธอ ก็มาตามคำสั่งประธานเซียว ไม่กลัวว่าฉันจะกินเหยื่อ แต่ไม่งับเบ็ดหรือไง เอ๊ะ คนอย่างเขาชี้นิ้วสั่งฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันอยากมาเอง แล้วนาย อยากกินเหยื่อไหมล่ะ ท่าน่ากินมาก กลับไปบอกเขาให้เรื่องมันจบเท่านี้ เอ๊ะ ไอ้ ยา ถ้าเขายังกล้ามารบกวนฉันอีก ฉันก็ไม่ถือสา ถ้าต้องฆ่าทิ้งอีกคน เฮือโยนทิ้งซะ ไอ้คนตายด้าน จิตสังหาร ฟิวฟิว ทางนั้น เกิดอะไรขึ้น ท่านอ๋องเจอนักฆ่าครับ ถึงมันซ่อน ไว้ดี แต่เสี้ยววินาทีที่ท่านเปิดประตูเมื่อกี้ มีซี่จิตสังหารโผล่ออกมา ไอ้คนตายด้านคนโง่ มา จับเข้าห้องซะ เสียใจตอนนี้ก็สายไปแล้วอย่ะฉันไม่ ค่อยน่าสนใจหน่อยจะเป็นนะฉันกำลังตามไป เอ๊ะอะไรเนี่ย ลือกันว่า จางอู้ชิง มียอดฝีมือคอยติดตามอยู่ เป็นเรื่องจริงซะด้วยแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องแว่นจะไปไหนจ๊ะ กวนตีนนักนะยายโดนตีนซะ ถ้าทำได้แค่นี้นะ กลับไปเรียนมาก่อนดีกว่าไอ้น้อง โดนสเปรย์ฉีดตาซะ โมตะกิ๊กหลาย สลบ เอ้ยสเปรย์พิษ ชิงว่าแม้แต่หมูป่ายังไม่รอดไอ้หมอนี่แค่สลบเองเหรอ ต่อกันตอนที่133กันนะครับ ตาคนนี้แข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่เนี่ย <laughs> น่าเสียดายจัง ที่รูปหน้าตา เย้ายวนใจแบบนี้ต้องมาตายด้วยน้ำมือฉันเนี่ย เอ้า ไอ้นี่เป็นเกย์เหรอเนี่ย เตรียมจะฆ่ามันแล้วเหรอ พี่โง่เง่า คุณพ่อ ข่มขู่ชักจูง กับดัก วิธีการทำให้คนไม่สามารถพยองกับเราได้อีก ฉันสอนแกไปกี่ครั้งแล้ว ถ้าควบคุมคนคนนี้ได้จางอูชิงก็เหมือนไร้แขนไร้ขาแกกลับคิดจะฆ่าเขา ไอ้นี่ก็หลับเฉยไม่สนใจอะไรเลย ผมผิดไปแล้วครับ ผมรีบร้อนอยากแก้แค้นให้น้องๆเกินไป ฮะ จะรีบไปทำไมจานุชิงมันหนีไปไหนไม่พ้นอยู่แล้ว พรุ่งนี้หลังจากการประลองโควต้าสิ้นสุด ทั่วทั้งไห่ตงก็ตกอยู่ในกำมือฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า งั้น ตาคนบึกบึนนี้คุณพ่อมอบให้ผมจัดการได้ไหมครับ เฮ้ยไปไปไป เฮ้ผมจะ สอบสวนเขาอย่างดีเลยครับคุณพ่อ หูฟัง ท่านอ๋องสงบใจไว้นะคะอย่าเพิ่งโกรธ บนเรือมีผู้บริสุทธิ์อยู่อีกมาก ฉันจะไปช่วยฐานเกอร์เองค่ะไว้ใจได้เลยฟิว <laughs> ท่านอ๋องหัวเราะอะไรคะ เปล่านี่ แล้วก็ ไปคัสสู ชือเปี้ยว ก่อน30 รอบแล้วค่อยไปช่วยฐานเกอร์นะ ค่ะ อะไรเนี่ย ทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยสิ ไม่งั้นจะหยุดไลฟ์นะ วันนี้มีการประลองโควต้าทั่วไห่ตง รอคอยฉันอุตส่าห์เสี่ยงตายเพื่อเข้ามา ถ่ายให้ทุกคนดู ใครอีกแล้วเนี่ย จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม